ในชีวิตของฉัน มีหลายครั้งที่รู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลว พยายามแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย ผิดหวังกับตัวเองมากมาย หลายครั้งอยากยอมแพ้ แต่ทุกครั้งที่เจ็บปวด ฉันได้เรียนรู้ ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือครูที่คอยสอนให้ฉันเข้มแข็งขึ้น แม้จะร้องไห้ แม้จะเจ็บ แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ ยังไม่ยอมแพ้ เพราะในใจฉันยังมีไฟเล็กๆ ที่ยังไม่ดับ ไฟที่บอกฉันว่ายังไปต่อได้ ทุกความผิดหวัง สอนฉันให้รักตัวเองมากขึ้น ให้เข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แค่ไม่หยุดพยายาม ก็เพียงพอแล้ว วันนี้อาจยังไม่ใช่วันของฉัน แต่วันพรุ่งนี้ ฉันจะลุกขึ้นอีกครั้ง และไม่ว่าจะล้มอีกกี่ครั้ง ฉันจะยังเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เพราะฉันคือคนเดียว ที่ต้องอยู่กับตัวเองจนถึงวันสุดท้าย และฉันจะไม่ทิ้งตัวเองไปไหน